เปรียบเทียบกำลังรบทหารไทยทหารเขมรใครเป็นฝ่ายเหนือกว่าใครได้เปรียบถ้ารบกันจริงใครจะเป็นฝ่ายชนะเพราะในขณะนี้ชายแดนไทย-กัมพูชาเริ่มกลับมาตึงเครียดอีกครั้งโดยวันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกเปรียบเทียบกองทัพไทยและกองทัพกัมพูชาว่าใครเหนือกว่าใครพร้อมรบมากกว่ากันรวมไปถึงสถานการณ์ล่าสุดทั้งตัวเลขเทคโนโลยียุทธศาสตร์และเบื้องหลังบางอย่างที่คุณอาจมองข้ามไปโดยเราขอเรียบเรียงสรุปข้อมูลเป็นแปดหัวข้อหลักๆได้แก่ หนึ่ง จุดเริ่มต้นปฐมบทสงครามโดยเมื่อไม่กี่วันก่อนนั้นสถานการณ์ตรงช่องสายตะกูจังหวัดสุรินทร์ได้กลายเป็นข่าวใหญ่เนื่องจากทหารเขมรได้รุกล้ำเข้ามาในพื้นที่พิพาทและเกิดการปะทะกับฝั่งทหารไทยและหลังจากเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวรัฐบาลของสองประเทศก็ได้เจรจากันในทันทีแต่ทว่าแม้ไทยจะเจรจาในเบื้องต้นแล้วฝั่งเขมรกลับเสนอให้เรื่องนี้ไปถึงศาลโลกซึ่งไทยปฏิเสธทันทีว่าไม่รับเขตอำนาจศาลนั้นอีกต่อไปและประชาชนต่างพากันสงสัยว่าทำไมการปะทะในครั้งนี้ถึงได้กลายเป็นเรื่องใหญ่ซึ่งจากข้อมูลชี้ว่าเพราะพื้นที่ตรงนั้นคือหนึ่งในแนวชายแดนที่ยังไม่เคยตกลงกันได้อย่างเป็นทางการคือถ้าจะให้พูดตรงๆก็คือประเทศไทยมีสิทธิประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเสียดินแดนให้กับประเทศกัมพูชาอีกเป็นครั้งที่สองแต่อย่างไรก็ตามประชาชนต่างก็คาดหวังว่าพวกเราจะไม่เสียดินแดนให้ประเทศกัมพูชาอีกและถ้าความขัดแย้งนี้บานปลายกำลังรบจะกลายเป็นตัวชี้ชะตาในทันที สอง เช็คตัวเลขกำลังพลทหารไทยกับเขมรใครหนากว่ากันเริ่มที่จำนวนคนไทยมีทหารประจำการราว สามแสนหกหมื่น นายและมีกำลังสำรองกว่า สองแสนสองหมื่นหนึ่งพัน นายรวมแล้วทะลุ ห้าแสนแปดหมื่น คนขณะที่กัมพูชามีกำลังประจำการประมาณ สองแสนสองหมื่นหนึ่งพัน คนและอาสาสมัครอีกหลักหมื่นซึ่งจะเห็นได้ว่าจำนวนพลทหารของประเทศไทยเหนือกว่าชัดเจนและถ้ามองลึกลงไปประเทศกัมพูชาก็มีการจัดตั้งกองกำลังพิเศษที่ตอบโต้เร็วและเคลื่อนพลไวแบบหน่วยคอมมานโดที่เขาว่ากันว่าถูกซักซ้อมมาเป็นอย่างดีแต่ทว่าก็อย่าลืมไปว่าประเทศไทยก็มีกองกำลังพิเศษหน่วยรบพิเศษที่มีประสิทธิภาพไม่แพ้ชาติไหนในเอเชียเช่นกันสรุปกำลังพลประจำการไทย สามแสนหกหมื่นแปดร้อยห้าสิบ นายอยู่ที่อันดับสามของอาเซียนอันดับสิบสามของโลกกัมพูชา สองแสนสองหมื่นหนึ่งพัน นายอยู่ที่อันดับแปดของอาเซียนอันดับยี่สิบสองของโลกกำลังพลสำรองไทย สองแสนสองหมื่นหนึ่งพัน นายอยู่ที่อันดับแปดของอาเซียนอันดับยี่สิบสองของโลกกัมพูชาศูนย์นายอยู่ที่อันดับหนึ่งร้อยสี่สิบห้าของโลกกำลังพลกึ่งทหารไทย สองหมื่นห้าพัน นายอยู่ที่อันดับยี่สิบแปดของโลกกัมพูชา หนึ่งหมื่น นายอยู่ที่อันดับสามสิบแปดของโลกซึ่งไม่ว่ามองตรงไหนด้านกำลังพลทหารประเทศไทยก็เหนือกว่าหลายขุม สาม งบประมาณกลาโหมไทยทุ่มเทเขมรบริหารโดยประเทศไทยมีงบกลาโหมในปี สองพั พันยี่สิบสี่ ราวๆ หนึ่งแสนเก้าหมื่นหกพัน ล้านบาท หรือ ห้าจุดแปด พันล้านดอลลาร์ ขณะที่กัมพูชาใช้งบประมาณเพียง แปดร้อยหกสิบ ล้านดอลลาร์ ซึ่งห่างกันถึง เจ็ด เท่า และประเทศไทยยังลงทุนด้านเทคโนโลยี อาวุธ และการฝึกอบรมแบบครบวงจร ขณะที่กัมพูชาต้องพึ่งพาการบริจาคอาวุธจากจีน รัสเซีย และเวียดนาม เน้นคอยพึ่งพาพันธมิตรหลังบ้าน ซึ่งหากจะว่าไปแล้วเรื่องพันธมิตรหลังบ้าน ประเทศไทยก็มีเหมือนกัน สรุปแล้วในแง่งบประมาณ ประเทศไทยก็กินขาด ชนิดที่ประเทศกัมพูชาคงตามไม่ทันในอีก สิบถึงยี่สิบ ปี สี่ เช็คกองทัพบก รถถัง ยานเกราะ ปืนใหญ่ และหน่วยจู่โจม โดยประเทศไทยมีรถถังหลักประจำการกว่า หกร้อยห้าสิบ คัน รวมถึง วี ที สี่ จากจีน และ เอ็ม หกสิบ จากอเมริกา และยังมียานเกราะเคลื่อนที่อีกกว่า สองพัน คัน ทางด้านฝั่งเขมรมีรถถังรุ่นเก่า เช่น ที ห้าสิบห้า Type ห้าสิบเก้า จำนวนราว สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย คันเพียงเท่านั้น และถ้าให้ชี้แจงแบบละเอียดส่วนของรถถังไทยมี หกร้อยสามสิบห้า คัน อยู่ที่อันดับ ยี่สิบสาม ของโลก กัมพูชามี หกร้อยสี่สิบสี่ คัน อยู่ที่อันดับ ยี่สิบสอง ของโลก รถหุ้มเกราะ ยานเกราะต่อสู้ทหารราบ ไทยมี หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยสามสิบห้า คัน อยู่ที่อันดับ สามสิบเอ็ด ของโลก กัมพูชามี สามพันหกร้อยยี่สิบเจ็ด คัน อยู่ที่อันดับ เจ็ดสิบเจ็ด ของโลก ปืนใหญ่อัตราจร ไทยมี ห้าสิบ คัน อยู่ที่อันดับ สี่สิบสี่ ของโลก กัมพูชามี สามสิบ คัน อยู่ที่อันดับ ห้าสิบสี่ ของโลก ปืนใหญ่ลากจูง ไทยมี ห้าร้อยแปดสิบเก้า คัน อยู่ที่อันดับ สิบเก้า ของโลก กัมพูชามี สี่ร้อยสามสิบ คัน อยู่ที่อันดับ ยี่สิบเก้า ของโลก ยานเกราะยิงจรวด ไทยมี ยี่สิบหก คัน อยู่ที่อันดับ หกสิบเอ็ด ของโลก กัมพูชามี สี่ร้อยหกสิบสาม คัน อยู่ที่อันดับ สิบ ของโลก ซึ่งสรุปชัดๆ ในเรื่องอาวุธหนักไทยกินขาดแบบไม่ต้องลุ้น แต่ต้องระวังเขมรใช้กลยุทธ์กองโจร ลุยเร็ว ล่าถอยไว เจาะจุดอ่อนแบบไม่ปะทะตรง ห้า เช็คกองทัพอากาศ เครื่องบิน อาวุธหนัก น่านฟ้า โดยประเทศไทยมี เอฟ สิบหก และ Gripen ที่สามารถควบคุมท้องฟ้าได้ทั่วชายแดน แถมยังมีเฮลิคอปเตอร์ Black Hawk เครื่องบินลำเลียง และระบบเรดาร์ควบคุมทางอากาศแบบครบชุด ในขณะที่กัมพูชามีเพียงเครื่องบินฝึกและเฮลิคอปเตอร์เบา ยังไม่มีฝูงบินรบที่สามารถขึ้นสู้กับฝั่งไทยได้ ซึ่งถ้าจะให้ชี้แจงแบบละเอียดมีดังนี้ อากาศยานไทยมี สี่ร้อยเก้าสิบสาม ลำ อยู่ที่อันดับ ยี่สิบสอง ของโลก กัมพูชามี ยี่สิบห้า ลำ อยู่ที่อันดับ หนึ่งร้อย ของโลก เครื่องบินขับไล่ไทยมี เจ็ดสิบสอง ลำ อยู่ที่อันดับ ยี่สิบหก ของโลก กัมพูชามี ศูนย์ ลำ อยู่ที่อันดับ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ของโลก เครื่องบินขับไล่ไทยมี เจ็ดสิบสอง ลำ อยู่ที่อันดับ ยี่สิบหก ของโลก กัมพูชามี ศูนย์ ลำ อยู่ที่อันดับ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ของโลก เครื่องบินจู่โจมไทยมี ยี่สิบ ลำ อยู่ที่อันดับ ยี่สิบเจ็ด ของโลก กัมพูชามี ศูนย์ ลำ อยู่ที่อันดับ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ของโลก อากาศยานขนส่งไทยมี ห้าสิบสี่ ลำ อยู่ที่อันดับ สิบห้า ของโลก กัมพูชามี สี่ ลำ อยู่ที่อันดับ สี่สิบเจ็ด ของโลก เฮลิคอปเตอร์ไทยมี สอง ร้อยห้าสิบแปด ลำ อยู่ที่อันดับ สิบเจ็ด ของโลก กัมพูชามี ยี่สิบเอ็ด ลำ อยู่ที่อันดับ เจ็ดสิบห้า ของโลก เฮลิคอปเตอร์จู่โจม ไทยมี เจ็ด ลำ อยู่ที่อันดับ สามสิบห้า ของโลก กัมพูชามี ศูนย์ ลำ อยู่ที่อันดับ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ของโลก ซึ่งหมายความว่าถ้าเปิดศึกกลางอากาศประเทศไทยชนะตั้งแต่ยังไม่ออกบิน หก เช็คกองทัพเรือ เรืออาวุธหนักน่านน้ำ โดยประเทศไทยมีกำลังเรือรบครบทั้งเรือฟริเกต เรือเร็วโจมตี และเรือตรวจการไกลฝั่ง ซึ่งแม้เรือดำน้ำของพลเอกประยุทธ์จะยังไม่พร้อมใช้งาน แต่โดยรวมไทยยังครองความได้เปรียบ ขณะที่เขมรมีแค่กองเรือเล็กในอ่าวไทย ไม่มีเรือฟริเกต ไม่มีศูนย์บัญชาการทางทะเลขนาดใหญ่ ถ้าเกิดเหตุการณ์ในทะเลไทยสามารถคุมอาณาเขตได้ชัดเจน ส่วนเขมรยังต้องพึ่งพาความร่วมมือกับจีน ซึ่งตั้งฐานใกล้พนมเปญ และรายละเอียดกำลังรบน่านน้ำมีดังนี้ เรือบรรทุกเฮลิคอปเตอร์ ไทยมีหนึ่งลำ อยู่ที่อันดับ ห้า ของโลก กัมพูชามีศูนย์ลำ อยู่ที่อันดับ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ของโลก เรือฟริเกต ไทยมี เจ็ด ลำ อยู่ที่อันดับ สิบเอ็ด ของโลก กัมพูชามีศูนย์ลำ อยู่ที่อันดับ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ของโลก เรือคอร์เวต ไทยมี หก ลำ อยู่ที่อันดับ สิบเอ็ด ของโลก กัมพูชามีศูนย์ลำ อยู่ที่อันดับ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ของโลก เรือลาดตระเวน ไทยมี สี่สิบเก้า ลำ อยู่ที่อันดับ ยี่สิบห้า ของโลก กัมพูชามี ยี่สิบ ลำ อยู่ที่อันดับ สี่สิบสี่ ของโลก เรือเคลียร์ทุ่นระเบิด ไทยมี ห้า ลำ อยู่ที่อันดับ สิบสี่ ของโลก กัมพูชามี ศูนย์ ลำ อยู่ที่อันดับ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ของโลก ซึ่งเรียกได้ว่าประเทศไทยชนะตั้งแต่ยังไม่ออกเรือเลยด้วยซ้ำ เจ็ด เช็คพันธมิตรระหว่างประเทศ โดยประเทศไทยมีพันธมิตรกับหลายชาติในนาโต สหรัฐ และมีความร่วมมือกับญี่ปุ่น ออสเตรเลีย ซึ่งทางเขมรนั้นใกล้ชิดกับจีนมากขึ้นเรื่อยๆ โดยมีโครงการทางทหารในฐานทัพเรียมใกล้พนมเปญ ซึ่งหลายฝ่ายมองว่าประเทศจีนอาจเป็นทางออกลับให้ประเทศเขมรหากเกิดศึกจริง แต่อย่างไรก็ตามความสัมพันธ์ของไทยที่มีให้จีนก็ยังถือว่าอยู่ในระดับที่ดีคุยกันได้ ซึ่งมองในภาพรวมแล้วยังไงประเทศไทยก็ยังดูเป็นต่อประเทศเขมรอยู่หลายขุม แปด บทสรุปถ้ามีเหตุการณ์ปะทะใครจะเป็นฝ่ายได้เปรียบ โดยประเทศไทยมีกำลังพลมากกว่า อาวุธล้ำกว่า เทคโนโลยีเหนือกว่า แต่ถ้าเขมรจะมีท่าทีที่แข็งกร้าวกล้าเดินมาอาจจะมีไพ่ลับจากพันธมิตรใหญ่ ซึ่งถ้าพูดกันตามตรงไทยเหนือกว่าทางทหาร แต่ในโลกแห่งการทูตเกมมันไม่ง่าย ชนิดที่แค่กางกำลังรบมาแล้วชี้ได้เลยว่าใครเป็นฝ่ายชนะ สงครามที่แท้จริงนั้นละเอียดอ่อนกว่าที่คุณคิดมีอีกหลายปัจจัยที่เข้ามาแทรกแซง เพราะถ้าอีกฝ่ายมีความกล้าบวกกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่ดี ก็อาจจะทำให้สงครามเปลี่ยนกระดานได้ทั้งแผง แต่อย่างไรก็ตามการที่ไม่เกิดสงครามนั้นเป็นสิ่งที่ดีที่สุดขอให้ทั้งไทยและเขมรคุยกันได้ด้วยดี จบกันที่เจรจากันบนโต๊ะนะคะ เพราะสงครามมีแต่ความสูญเสีย และการรบที่ชนะที่สุดอาจจะไม่ต้องยิงกระสุนแม้แต่นัดเดียว และทั้งหมดนี้คือภาพรวมของศักยภาพด้านกำลังรบของทั้งไทยและกัมพูชา และสุดท้ายนี้เพื่อนๆคิดว่ายังไงบ้างคะ กับเรื่องราวกำลังรบของประเทศไทยและเขมร ใครเป็นฝ่ายได้เปรียบเสียเปรียบ แสดงความคิดเห็นเอาไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ เรามาเมาท์มอยกัน และก่อนที่เราจะจากกันไปแวะรับชมบางช่วงบางตอนที่น่าสนใจกันค่ะทุกคน
แน่นอนว่าตั้งแต่แรกเนี่ยเราไม่อยากที่จะให้เกิดความรุนแรงอยู่แล้วโลกยุคสมัยนี้ก็ไม่อยากให้เกิดความรุนแรงอยู่แล้วแต่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยทางกองทัพก็เตรียมความพร้อมไว้อย่างดีนะคะแล้วก็นี่ก็เป็นสิ่งที่ที่เกิดขึ้นแล้วก็จริงๆแล้วเราจะผ่านเหตุการณ์นี้ ไปเนี่ยไม่มีเครื่องมือไหนสำคัญเท่ากับความสามัคคีของคนในชาตินะอันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เองเนี่ยสิ่งที่ทั้งรัฐบาลทั้งกองทัพเนี่ยพยายามมาตลอดก็คือไม่อยากให้พี่น้องประชาชนต้องเสียชีวิตต้องบาดเจ็บอันนี้คือสิ่งที่ทำมาเสมอแล้วเราเรารักคนไทยของเราเรารักประเทศชาติของเราเพราะฉะนั้นเราไม่อยากให้มีใครก็ตามที่ที่ได้รับผลกระทบรับความเจ็บปวดตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ทราบแล้ว ว่าของเขาคิดยังไงกับประชาชนของเขาแต่เราคิดแบบนี้กับประชาชนของเรา นะคะเพราะฉะนั้นก็คือสิ่งที่ทั้งรัฐบาลทั้งกองทัพ ทำเรื่องนี้อย่างเต็มที่นะคะเพราะฉะนั้นก็จริงๆถ้า ผู้ที่อยู่บริเวณตรงที่เกิดปัญหาตอนนี้นะคะก็ ท่านรักษาการก็ได้มีการ สั่งการ ให้ดูแลพี่น้องประชาชนตรงนั้น นะคะ แล้วก็อาจจะบางพื้นที่ต้องมีการเคลื่อนย้ายนะคะก็เดี๋ยวให้ให้ให้รับรายงานหรือว่าฟังตามช่องทางที่เป็นช่องทางที่ official นะคะแล้วก็ ให้คนไทยเราผนึกกำลังกันไว้ค่ะให้กำลังใจ เจ้าหน้าที่ให้กำลังใจกันเองนะคะนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุด
ถามในฐานะว่าที่ผ่านมาเนี่ยรัฐบาลพยายามใช้ช่องทางการเจรจาแบบสันติวิธีไม่ว่าจะเป็น เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ หรือ สี่สิบสาม ตรงนี้ทั้งบกทั้งทะเล
ค่ะ เจ บี ซี จีบีซีหมดค่ะ
วันนี้อ่ะวันนี้เนี่ยควรยกเลิกพิจารณายกเลิกตรงนั้นได้หรือยังในฐานะรัฐบาลนะคะ
ในในใน stage ใน stage นี้นะคะเท่าที่เห็นอย่างการทูตทั่วโลกเนี่ย มันไม่ใช่ stage ของการเจรจาอยู่แล้วนะคะตอนนี้มันไม่ใช่อยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราทางกองทัพเนี่ยพยายามอย่างมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีช่วยเองเนี่ยจริงๆในการประชุมครม.เองท่านก็ได้รายงานในครม.ทุกรอบว่า ขออย่าให้ ตอบโต้อะไรคือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราเห็นทุกครั้งเนี่ยถึงแม้เรารัฐบาลเองกองทัพเองเนี่ยจะโดนว่าเรื่องการตอบโต้ว่าช้าหรืออะไรบ้างเนี่ยเราเห็นเป้าหมายที่สำคัญว่าเราไม่อยากให้เสียเลือดเสียเนื้ออันนั้นคือสิ่งที่รัฐบาลทุกท่านทุกคน ไม่ตอบโต้และไม่ อดทนได้ว่าไม่เป็นไรเราจะโดนว่าเรื่องนั้นเราไม่เป็นไรแต่ว่าชีวิตสำคัญที่สุดนั่นคือสิ่งที่เราคิดมาเสมอแต่วันนี้เองเนี่ย เอ่ออย่างท่านรัฐมนตรีช่วยเองก็ได้ได้ได้ออกมาสัมภาษณ์นะก็เห็นเลยว่าท่านเองเนี่ย ก็อดทนมามากเช่นกันอย่างท่านท่าน ผบทบเองเนี่ยตอนนั้นที่คุยกัน ทุกคนที่ประสานอยู่หน้างานอดทนอดทนมากนะคะต่อสิ่งยั่วยุทั้งหลายต่อการที่เข้าไปเจรจาแล้วแต่ไม่เป็นไปตามที่พูดเลยนะคะเราก็ไม่เคยจะให้ข่าวหรือว่าอะไรที่ไปทำร้ายเขาเลยนะคะ ซึ่งถึงจุดนี้เนี่ยดิฉัน ภูมิใจแล้วก็มั่นใจในตัวรัฐบาลและกองทัพว่าได้ทำทุกอย่างได้เป็นผู้ใหญ่ได้เป็นระบบตาม ตามโปรโตคอลของต่างประเทศทั้งหมดนะคะรักษาไว้ซึ่งสันติภาพจนถึงที่สุด แล้วก็ได้ทำทุกอย่างเต็มที่ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่มันทางรัฐบาลทางกองทัพได้ทำหน้าที่ของตัวเองเต็มที่แล้วนะคะ ตอนนี้ก็ต้องขออนุญาตส่งกำลังใจนะคะ ให้ทั้งรัฐบาลแล้วก็กองทัพ ให้ให้แล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกท่านนะคะ พี่น้องประชาชนตรงนั้นด้วยนะคะว่า ขอให้ผ่านเหตุการณ์นี้ไปได้เร็วที่สุดนะคะดิฉันเองก็ส่งกำลังใจแล้วก็ถ้ามีอะไร ที่จะช่วยได้ก็จะพยายามทำให้เต็มที่นะคะ ในบทบาทของคนไทยคนหนึ่งค่ะก็ขอบคุณมากค่ะ
ตอนนี้มีทหาร
ทั้งทั้งหมดนะคะท่านรักษาการก็ได้เตรียมไว้แล้วนะคะ ก็ขออนุญาตให้สัมภาษณ์ทางท่านรักษาการเอ่อก็มีการอัปเดตกันบ้างเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าท่านหน้างานเลยที่ทันทีที่เป็นสั่งการได้ปฏิบัติได้จริงๆเนี่ยก็เป็นท่านท่านรักษาการนะคะ ขอให้ไปทางนั้น แล้วก็เขาประสานกับทางกองทัพตลอดนะคะ
ครับ
ค่ะ
ท่านนายกแต่แต่วันแต่แต่แต่วันนี้แต่วันนี้กัมพูชา ยิงมาทางใกล้กับพื้นที่ชาวบ้านอย่างนี้เราต้อง
ใช่ค่ะ
บอกประชาคมโลกบอกประชาคมอาเซียนครับว่าการกระทำนี้เป็นการกระทำที่ผิดยุทธวิธีครับ
เราต้องประณามสิ่งนี้ค่ะ เราต้องประณามแน่นอนเพราะว่าประชาชนที่ไม่รู้เรื่องไม่รู้อิโหนอิเหน่เขาไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ทหารด้วยกันที่มีอาวุธครบมือทั้งคู่ นี่คือยิงมาแล้วก็ชาวบ้านได้รับบาดเจ็บ อันนี้ดิฉันเองไม่ต้องพูดอะไรมากค่ะ ทั่วโลกเมื่อได้ยินสิ่งนี้ก็พร้อมประณามเรื่องแบบนี้อยู่แล้วนะคะ อันนี้คือสิ่งที่เป็นปฏิบัติกันทั่วโลกแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ
และสำหรับวันนี้ดิฉันแบมพรพิรุณและทีมงานต้องขอลาไปก่อน ไว้เจอกันในคลิปต่อๆไป ดิฉันและทีมงานจะหาข่าวสารสดๆใหม่ๆ มาให้ทุกคนดูกันเรื่อยๆอย่างแน่นอน ขอบคุณค่ะไลโอ แชมพูปิดผมขาวที่พี่หนุ่มกรรชัยการันตี ลิงก์สินค้าใต้คลิป